ทุกคนเรามีอะไรจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนานะทุกคน คือเจ้าชายสิทธัตถะที่เขาได้ลงมาประสูติเมื่อบนโลกเนี่ยเมื่อ 2,600 กว่าปีที่แล้วไอ้2,500 2,600เนี่ยบนปฏิทิน ก็คือว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้ลงมาเกิดเพื่อที่จะอยากให้คนบนโลกเนี่ยตรัสรู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหน โดยการนั่งสมาธิแล้วนึกถึงดวงจิตของตัวเอง แต่ด้วยคำสอนหรือว่าคำสอนของสิทธัตถะที่เขาพยายามที่จะเผยแพร่ให้ทุกคนรู้อะ กลับกลายเป็นว่าปัจจุบันนะถูกบิดเบือนไปเป็นนรกไปเป็นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันผิดจากจุดประสงค์ของเจ้าชายสิทธัตถะตั้งแต่แรก เนี่ยเธอเขาก็ได้บอกใบ้ผ่านทางรูปปั้นแล้วนะว่าเธอมนุษย์ทุกคนนะที่มีกายเนื้อหนังก็คือแค่นั่งสมาธิหลับตาและภาวนาถึงดวงจิตของตัวเองจากนั้นทุกคนเลยนะไม่ใช่ว่าเฉพาะนี่นิวคนเดียว ทุกคนทำไปเรื่อยๆทุกคนจะเริ่มได้ยินเสียงสมองเสียงดวงจิตและหลังจากนั้นนะสมองของเธอจะเริ่มเห็นภาพเห็นอะไรได้รับรู้อะไรต่างๆมากมายเยอะมาก อันเนี้ยคือมันมีมาตั้งนานแล้วเธอแต่จริงๆอะมันถูกไม่ว่าจะเป็นสื่อหลักหรือว่า ทีวีต่างๆหรือว่าหนังสือเรียนที่บิดเบือนคำสอนไปจนแบบจริงๆแล้วเขาไม่ได้ว่าจะต้องการให้มนุษย์ไปทำบุญ ตักบาตรทำโบสถ์อะไรขนาดนั้นคือเขาแค่ต้องการให้มนุษย์อะตรัสรู้ว่าเราอะเป็นใครมาจากไหนนะทุกคนคืออยากให้เข้าไปลองดูนะจริงๆแล้วอะ ไม่อยากให้เชื่อแต่ว่าอยากให้ลองก่อนที่จะตัดสินว่านี่นิวจะพูดอะไรนะทุกคนจริงๆลองไปมันก็ไม่เสียหายนะเดี๋ยวถ้ายังไงอะใครสนใจทักมาหานี่นิวได้นะครับ คือมันการตื่นรู้อะเธอมันเป็นอะไรที่เลิศมากๆมันไม่ใช่ความเชื่อนะทุกคนแต่มันคือความจริง ที่ ฝรั่งต่างประเทศเองอะเขาก็ตีพิมพ์เป็น ภาษาอังกฤษเยอะมากแต่ว่าข้อมูลก็กำลังถูกแปลเป็นไทยมากขึ้นจริงๆแล้วอะก็ต้องขอขอบคุณ TikTok หรือขอขอบคุณทางช่องทาง YouTube ที่ทำให้เราได้รับรู้ความจริงอันนี้นะทุกคนถ้ารอผ่านพวกสื่อหลักหรือทางทีวีเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราสามารถตรัสรู้ได้ด้วยตนเองก็คือวิธีนี้นะนั่งสมาธินึกถึงดวงจิตของตัวเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะตายไปก็คือปรินิพพานจบกลับสู่บ้านเกิดเรา เกิดมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติแล้วทุกคน ลองดูนะอันนี้มันเป็นแฟกต์ที่มันไม่สามารถบิดเบือนได้จริงๆนะทุกคน